ลงทุนนิยมวันนี้นะคะ อยากจะชวนมาดูค่ะว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายมีเงิน 1 ล้านแรกภายใน 5 ปีจะทำได้อย่างไรบ้างค่ะ คำถามนี้มาจากน้องคนหนึ่งนะคะที่ส่ง message มาถามนะคะว่ามีเป้าหมาย 1 ล้านแรกภายใน 5 ปีจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าลงทุนต้องลงทุนในกองทุนไหนบ้างนะคะวันนี้เฟิร์นเลยอยากชวนคิดนะคะก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่า 1 ล้านแรกภายใน 5 ปีไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว 5 ปีเป็นระยะเวลาที่ถือว่าไม่ได้นานพอที่จะทำให้ผลของดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้นะคะอย่างน้อยๆที่คุยกันไปหลายครั้งและอยากจะให้ลงทุนประมาณ 10 ปีเป็นต้นไปแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาตอบคำถามกันนะคะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดค่ะว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะคะต้องโฟกัสกับส่วนแรกนะคะตามคอนเซปต์ของ Wealth Me Up ก่อนก็คือใช้แรงทำเงินค่ะเฟิร์นเชื่อเหลือเกินนะคะว่าสิ่งที่จะทำให้เราสามารถมีเงินล้านได้เร็วเนี่ยนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของการให้เงินทำงานค่ะแต่เฟิร์นเองรวมถึงหลายคนที่เฟิร์นรู้จักเองนะคะสามารถสร้างล้านแรกเนี่ยได้จากการใช้แรงทำเงินควบคู่ไปกับการให้เงินทำงานนะคะเพราะอย่าลืมค่ะว่าการให้เงินทำงานหรือว่าการลงทุนเนี่ยอาจจะสร้างดอกผลได้ประมาณ 7 8 9 10 12% ต่อปีก็แล้วแต่ว่าเราลงทุนมานานแค่ไหนลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนนะคะแต่การใช้แรงทำเงินอาจจะให้ผลตอบแทนกับเราได้มากกว่านั้นนะคะสังเกตง่ายๆนะคะใครที่เพิ่งจบใหม่ๆเพิ่งเริ่มทำงานอาจจะได้เงินเดือนสตาร์ทประมาณ 15,000 บาทนะคะแต่เชื่อหรือเปล่าว่าพอทำงานไปไม่ว่าจะเป็น2ปี3ปี5ปีเงินเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 30,000 บาทหรือ 50,000 บาทหรือเป็นหลักแสนก็ได้นั่นไม่ใช่ผลตอบแทนแค่หลัก 10% ต่อปีแน่นอนนะคะแต่มากกว่านั้นค่ะบางคนเนี่ยนะคะถ้ามีความสามารถโดดเด่นนะคะหรือแม้แต่เป็นคนที่มีศักยภาพสูงในสายวิชาชีพของตนเองก็อาจจะทำงานได้ด้วยการขยับเงินหรือว่ารายได้ของตัวเองจากการใช้แรงทำเงินเนี่ยปีหนึ่ง 20-30% สบายๆเลยด้วยซ้ำนั่นจึงเป็นเหตุผลนะคะว่าเราอยากจะให้ทุกคนหันไปให้น้ำหนักกับส่วนแรกด้วยคือการใช้แรงทำเงินนะคะแต่ถ้าตัดภาพกลับมานะคะหลังจากเราใช้แรงทำเงินไปแล้วนะคะเราก็มีศักยภาพในการสร้างรายได้ได้ดีและเราอยากจะให้เงินทำงานควบคู่กันไปด้วยคำถามก็คือต้องทำอย่างไรให้ได้1ล้านแรกภายใน 5 ปีนะคะเฟิร์นมี2รูปแบบค่ะแบบแรกคือแบบปลอดภัยหน่อยละกันนะคะเพราะว่า5ปีอย่างที่บอกไว้ว่าระยะเวลาไม่ได้นานมากพอที่จะเสี่ยงได้สูงนะคะกับแบบที่2ยอมเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานะคะเพื่อหวังว่าจะให้ผลตอบแทนนั้นช่วยให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นไปดูแบบแรกกันก่อนค่ะแบบแรกก็คือไม่ต้องเสี่ยงเลยนะคะเอาบัญชีไปเก็บไว้ใน e-saving เหมือนที่บอกไปในคลิปก่อนนะคะ e-saving เนี่ยก็เป็นเงินฝากนะคะซึ่งมีเงื่อนไขเหมือนกับเงินฝากทั่วไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวงเงินคุ้มครองเงินฝาก1ล้านบาทต่อ1สถาบันการเงินดังนั้นถ้าใคร อยากจะฝากมากกว่า 1 ล้านบาทก็กระจายสถาบันการเงินได้นะคะ กับ 2 ก็คือเสียภาษีนะที่จ่ายสำหรับดอกเบี้ยที่เกิน 20,000 บาทต่อปีด้วยนะคะสำหรับดอกเบี้ยทุกบัญชีมารวมกัน ดังนั้นก็ต้องโน้ตเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะฝาก e-saving ทำอย่างไรให้ถึงล้านแรกนะคะ ไปดูตัวเลขกันค่ะเป้าหมาย 1 ล้านบาทนะคะระยะเวลา 5 ปีหรือว่า 60 เดือนนะคะด้วยดอกเบี้ย 1.5% ต่อปีในเงินฝาก e-saving เนี่ยนะคะก็แปลว่าเราต้องเก็บเงินเดือนละ 16,100 บาททีเดียวนะคะเงินก้อนนี้เป็นเงินเก็บล้วนๆเลยนะคะนั่นแปลว่าเราต้องทำงานให้ได้มากกว่านี้เพื่อที่จะมีเหลือเก็บ 16,100 บาทเท่ากับเงินต้นในประมาณสัก 966,000 บาทแล้วก็ดอกผลจากการฝากเงินในอีก 37,700 บาทก็จะรวมเป็น 1 ล้านบาทนิดๆนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะลงทุนนะคะเพื่อสร้างผลตอบแทนให้มากกว่าแค่การฝากเงินแบบ e-saving แต่ก็ต้องยอมรับกับความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางด้วยก็สามารถไปเลือกลงทุนได้เช่นกันนะคะซึ่งวงเงินในการใช้ตามเป้าหมายนี้ก็จะลดลงค่ะจากโจทย์เดิมนะคะต้องการเงิน 1 ล้านบาทภายใน 5 ปีนะคะแต่ว่านำเงินนี้ไปลงทุนให้ได้ดอกผล 7% ต่อปีนั่นก็แปลว่าเราใช้เงินนะคะที่ต้องใส่เข้าไปให้เงินทำงานหรือว่านำไปลงทุนเนี่ยเดือนละ 15,000 บาทค่ะเห็นไหมคะว่าจริงๆตัวเลขในการออมเงินกับการให้เงินทำงานเพื่อเป้าหมาย 1 ล้านบาทในระยะเวลา 5 ปีอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะสาเหตุสำคัญก็เพราะว่าเวลายังไม่ได้ยาวพอที่จะทำให้ดอกเบี้ยทบต้นได้ทำงานมากนักนะคะแล้วถ้าใครอยากลงทุนให้ได้ 1 ล้านบาทภายใน 5 ปีแบบนี้เนี่ยนะคะคำถามต่อมาก็คือแล้วจะไปหาดอกผลที่ไหน 7% ต่อปีจริงๆฟันทอนลงมาหน่อยด้วยนะคะเพราะว่าเวลา 5 ปีอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่นานพอที่จะทำให้ผลของวัฏจักรเศรษฐกิจนั้นครบรอบปกติแล้วรอบเศรษฐกิจเนี่ยจะประมาณสัก 10 ปีนะคะซึ่งการลงทุนตลอด 10 ปีอาจจะทำให้ผลตอบแทนมีโอกาสที่จะเป็นบวกมากขึ้นเมื่อเทียบกับการลงทุนในระยะสั้นๆนั่นเองนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าเราอยากจะลองหาโอกาสอยากจะลองเริ่มลงทุนแล้วนะคะก็อยากชวนคิดค่ะให้ทีมเนี่ยลองไปรวบรวมข้อมูลมานะคะสำหรับการลงทุนใน Global Equity Fund นะคะหรือว่ากองทุนที่ไปลงทุนหุ้นทั่วโลกเลยค่ะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ Global Equity Fund หรือว่ากองทุนหุ้นโลกเนี่ยจะเน้นคัดสรรหุ้นที่ดีที่สุดของโลกมาเลยนะคะแล้วก็จะกระจายการลงทุนไปยังตลาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าในตลาดเอเชียด้วยนะคะแต่น้ำหนักหลักๆอย่างที่เราทราบกันเขาก็จะอิงกับภาพของตลาดแล้วก็เศรษฐกิจค่ะเศรษฐกิจไหนใหญ่ก็มักจะมีสัดส่วนของหุ้นในประเทศนั้นอยู่ในพอร์ตการลงทุนมากหน่อยนั่นเองนะคะอย่างเช่นอเมริกาก็จะเป็นสัดส่วนใหญ่ในพอร์ตของ Global Equity Fund หรือว่ากองทุนหุ้นโลก มากหน่อยไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหนก็ตามนะคะ ทีนี้ถ้ากรอบเวลาการลงทุน 5 ปีนะคะเฟิร์นเลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะจากทาง morningstarthailand.com นะคะว่าglobal equity หรือว่ากองทุนหุ้นโลกนะคะที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในรอบ 5 ปีย้อนหลังที่ผ่านมามีกองทุนไหนบ้างโดยเฉพาะกองทุนที่มีค่าเฉลี่ยผลตอบแทนราวๆ 6-7% ขึ้นไปค่ะและนี่ก็คือรายชื่อของกองทุนที่บอกไว้นะคะผลตอบแทนประมาณ 6-9% ต่อปีนะคะในตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะคะแน่นอนว่ามีบางปีผลตอบแทนดีมากบางปีผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเฉลี่ยก็อยู่ราวๆนี้นะคะก็มีทั้งของไทยพาณิชย์ Platinum Global Fund นะคะ KKP Global New Perspective ค่ะกองทุนเปิดทหารไทย World Equity One Ultimate Global Growth รวมถึงกองทุนเปิด K Global Equity Tisco Global Star Plus นะคะแล้วก็ TMB Global Quality Growth ทั้ง RMF แล้วก็เป็นแบบปกติที่ไม่ใช่ RMF รวมถึงกรุงศรี Global Brand Equity นะคะทั้งแบบ D แล้วก็แบบ RMF นั่นเองค่ะ ถามว่าลงทุนตามนี้เลยได้ไหมตามชื่อกองทุนที่คุณเฟิร์นเนี่ยหามาให้ได้หรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่ใช่นะคะย้ำอีกครั้งว่าผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้การันตีอนาคตค่ะแต่กองทุนเหล่านี้นะคะอาจจะนำมาเป็นจุดตั้งต้นในการที่ทำให้เราเข้าไปศึกษาได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยกองทุนรวมในบ้านเราตอนนี้มีกว่า 2,000 กองทุนรวมจะไปศึกษาทั้งหมดก็คงไม่ได้เริ่มลงทุนกันสักทีนะคะดังนั้นถ้าใครอยากลงทุนในหุ้นโลกใน global equity แล้วก็ลงทุนได้ต่อเนื่องเนี่ยนะคะประมาณ 5 ปีหรือ even 10 ปีเป็นต้นไปยิ่งดีก็ลองเข้าไปศึกษากองทุนเหล่านี้ดูนะคะว่านโยบายการลงทุนเป็นอย่างไรความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนความผันผวนของผลตอบแทนที่ผ่านมามีมากน้อยแค่ไหนรวมถึงเขาไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนตลาดในอนาคตของสินทรัพย์เหล่านี้กิจการของหุ้นที่เขาไปเลือกลงทุนในอนาคตจะรับมือกับความถดถอยของเศรษฐกิจได้หรือเปล่าหรือทานกับแรงต้านจากการขึ้นดอกเบี้ยได้มากน้อยแค่ไหนก็น่าจะพอทำให้เราได้ shortcut บางอย่างขึ้นมาได้บ้างนะคะรวมถึงอย่าลืมติดตามเรื่องของค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเสียให้กับบลจ.ในการบริหารจัดการด้วยเหมือนกันซึ่งก็ควรจะต้องเป็นค่าธรรมเนียมในระดับที่เหมาะสมด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันเพิ่มเติมค่ะทีนี้เราได้คำตอบ2ข้อแล้วนะคะจากที่ถามไปว่าจะสามารถสร้างเงิน1ล้านภายใน5ปีได้อย่างไรนะคะก็จะเก็บออมก็ได้จะลงทุนก็ได้กับ2ก็คือจะกองทุนไหนที่สามารถตอบโจทย์ได้บ้างก็ลองไปศึกษาข้อมูลกองทุน Global Equity เหล่านี้ดูก็ไม่เสียหายนะคะแต่เฟิร์นอยากชวนคิดค่ะเพราะว่าถ้าเราต้องใช้เงินลงทุนเดือนนึงเนี่ย 16,000 15,000 บาทก็แปลว่าเราต้องหาเงินให้ได้มากกว่านั้นมากทีเดียวนะคะอาจจะต้อง 2 3 4 เท่าด้วยซ้ำเพื่อให้เราเพียงพอใช้จ่ายบางคนมีภาระหนี้สินอีกด้วยแล้วก็ข้าวของช่วงนี้ก็ราคาแพงด้วยนะคะอาจจะทำให้ไม่สามารถเก็บออมได้สะดวกนะดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ยไม่ต้องบีบรัดตัวเองจนเกินไปในการเร่งทำเป้าหมายล้านแรกภายใน 5 ปีแต่ยืดเวลาของเป้าหมายออกไปสักหน่อยนะคะอย่างเช่นยืดเป้าหมายไปสักหน่อยนะคะเป็น1ล้านแรกภายใน10ปีนะคะก็อาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะเพราะว่าผ่อนเงินลงทุนต่อเดือนไปด้วยแล้วก็ผ่อนความเสี่ยงที่เราต้องเผชิญในรอบการลงทุนที่สั้นประมาณ5ปีไปอีกด้วยแหละค่ะยกตัวอย่างนะคะถ้ามีเป้าหมายเดิมเลยนะคะ1ล้านบาทนะคะแต่เปลี่ยนเวลาลงทุนจากเดิมที่จะลงทุนแค่ประมาณ5ปีไปลงทุน10ปีนะคะสร้างผลตอบแทนจากพอร์ตได้ประมาณสัก 7% ต่อปีเนี่ยทราบหรือเปล่าว่าเงินลงทุนจะลดลงเหลือแค่ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นหรือราวๆวันหนึ่ง200 บาทเองค่ะแปลว่าเราจะเหนื่อยน้อยลงอย่างมากนะคะเพราะว่าเงินลงทุนต่อเดือนจะลดลงครึ่งหนึ่งทีเดียวจากเป้าหมาย5ปีที่จะต้องลงทุนถึงเดือนละ 15,000 บาทค่ะและถ้าใครนะคะยังคงมีวินัยลงทุนได้ต่อเนื่องไปเป็น 20 ปีนะคะทราบหรือเปล่าว่าเงินวันละ 200 บาทหรือว่าเดือนละ 6,000 บาทของเราเนี่ยนะคะจะเพิ่มขึ้นเป็น 3,100,000 บาทและยิ่งถ้าเราลงทุนได้นานถึง 30 ปีไปจนนู่นเกษียณเลยเนี่ยนะคะก็จะทำให้เรามีเงินในกระเป๋าอุ่นใจทีเดียว 7,300,000 บาทค่ะจากวันละ 200 บาทหรือว่าเงินต้นทั้งหมดตลอด 30 ปีแค่ 2,160,000 บาทแต่ได้ดอกผลจากการลงทุนสูงถึง 5,200,000 บาทและทำให้เรามีเงินท้ายที่สุดกว่า 7 ล้านบาทค่ะหรือถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกๆยังเล็กนะคะแล้วอยากจะเริ่มลงทุนให้ลูกตั้งแต่วันนี้เพราะว่าแหมเราเองก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะเริ่มลงทุนได้เร็วไม่อยากให้ลูกพลาดโอกาสแบบที่เราเคยพลาดมาเริ่มลงทุนให้เขาวันนี้ได้เลยค่ะวันละ200บาทหรือเดือนละ 6,000 บาทนี่นะคะทราบหรือเปล่าว่าถ้าได้ผลตอบแทนจากการลงทุนสัก 7% ต่อปีต่อเนื่องไป 40 ปีเนี่ยเงินต้นประมาณสัก 2,800,000 บาทแต่เงินจะติดตัวลูกไปถึงเกือบ16 ล้านบาทค่ะนั่นก็หมายความว่าประมาณ 13 ล้านบาทเนี่ยคือผลตอบแทนล้วนๆเลยนะคะไม่มีเงินต้นผสมเลยค่ะเพราะเงินต้นแค่ 2.8 ล้านเท่านั้นเองเห็นแบบนี้รอช้าอยู่ใหญ่มาเริ่มให้เงินทำงานกันดีกว่าค่ะหวังนะคะว่าคลิปนี้น่าจะช่วยทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าเงิน 1 ล้านบาทภายใน 5 ปีทำได้แต่ไม่ง่ายนะคะแต่ถ้าอยากได้ 1 ล้านบาทภายใน 10 ปีแค่วันละ 200 บาทก็เป็นไปได้หรือว่าเดือนละ 6,000 บาทนะคะรวมถึงถ้าใครอยากมีเงิน 10 ล้านบาทจากวันละ 200 บาทก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าก็ต้องอาศัยเวลาในการลงทุนที่นานขึ้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าเวลาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุนจริงๆค่ะ